สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้พบกับบูมเหมือนกันนะครับผมที่โชว์รูม PPK
วันนี้นะครับมาพบกับรถเข้าใหม่ของเรานะครับเป็นกระบะ
โอ้โห
Ford Ranger นะครับปี
เข้าใหม่ สวยๆเลยครับผม
2019 เครื่อง 2.2 XLT นะครับผม
รองท็อปเลยครับผมตัวนี้บอกไว้เลย XLT รองท็อปแน่นอนมาดูใกล้ๆกันครับผมว่ามีอะไรบ้างคันนี้โอ้โหครับผมเสริมจมูกมานะครับผมโคตรหล่อดั้งโด่งมากเลยครับผมมาพร้อมหน้ากระจังโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ๆเลยครับผมเป็นไงครับสวยๆเลยไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมีคิ้วสวยๆเลยพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผมอันนี้แต่งแม็กมาให้ด้วยนะครับผมแม็กสวยๆดำๆดุๆเลยคันนี้ซุ้มล้อตีโป่งมาให้อย่างสวยงามอันนี้เป็นชุดแต่งนะครับผมชุดแต่งรอบคันสวยๆเลยคันนี้ เป็นไงโอ้โหดูครับกระบะใหม่ๆเลยเงางามไม่เคยบรรทุกอะไรเลยมั้งเนี่ยสวยจริงๆครับผมคันนี้บอกไว้เลยตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับผมบอกไว้เลยว่าเด็ดครับผมตัว XLT ปี 19 สวยๆเลยขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับผมมาดูภายในกันนะครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่สวยๆเลยนะครับผมไม่มีช้ำเลยครับผมคันนี้ลูกค้าดูแลดีมากมาพร้อมจอ Android ครับผม12 นิ้วพร้อมกล้องถอยหลังงูสะดวกสบายแน่นอนครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ปกติเลยครับผมสวยๆดูหนังฟังเพลงได้ครับผมพวงมาลัย multifunction ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับผมจาก Wildtrak
ไม่น้อยมากๆครับผมไม่แค่ 94,000 เท่านั้นนะครับผม
โอ้โห สุดยอด เป็นไงครับผมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับผมชัดเจนแน่นอนครับผมจอใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับของแท้เลยครับตัวนี้มาสภาพเบาะสวยมากครับผมเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมเบาะผ้านะครับผมนั่งสบายแน่นอนครับมาดูห้องเครื่องของเรานะครับผมห้องเครื่องบอกไว้เลยใหม่กริบ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมขับขี่ปลอดภัยแน่นอนพวงมาลัยเบาสุดๆแล้วครับผมในบรรดาฟอร์ดนะครับผมจุด mark จุด arc อยู่ครบทุกจุดครับผมคันนี้
สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Ford Ranger ปี 2019 นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่บูม
485,000 บาทครับผมปี 19 นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลนะครับผมประหยัดน้ำมันสุดๆครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าต่างหากนะครับคันนี้
ผ่อนเพียง
8,000 บาทเป็นไงครับผมถูกใจไหมครับถ้าถูกใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยหรือโทรหาบูมได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0996276139 บูมยินดีให้บริการครับผม
ของเก่งครับ 0962256452 นะครับผม
โอเคครับผมวันนี้ได้ดู โฉมหน้าดูข้างในดูข้างนอกแล้วสวยถูกใจลูกค้าไหมครับผมถ้าถูกใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับผมที่ร้าน PPK Car Center พัฒนาการซอย 29 ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ